สวัสดีครับ ก่อนเข้าสู่การแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกที่พัทยาในปีหน้า น้องๆต้องผ่านการฝึกอบรมกันอย่างเข้มข้นครับ เมื่อผ่านการสอบคัดเลือกจากนักเรียนทั่วประเทศแล้ว ยังต้องเข้าค่ายฝึกอบรมอีก 3 ครั้ง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ เรียกว่าค่ายคัดเลือกครับ
ได้รับความรู้เทคนิคการเขียนโปรแกรมที่ผมไม่เคยรู้วิธีการเขียนแบบใหม่ๆ การวิเคราะห์ที่ซับซ้อนขึ้นครับ
เป็นการทบทวนความรู้ฝึกทักษะการคิดแก้ปัญหาต่างๆ เราก็มีการย้ำเสมอว่า จะต้องทำโจทย์ให้มากเพื่อที่จะได้มีทักษะเมื่อเจอโจทย์ใหม่ๆ จะได้สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ได้อย่างแคล่วคล่องครับ
การฝึกเขียนโปรแกรมอย่างเข้มข้นในค่ายคัดเลือก จะช่วยให้น้องๆได้สะสมประสบการณ์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน และยังสามารถนำวิธีคิดที่เป็นขั้นตอนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี